เทสหม้อแปลงสองแอมป์พิเศษกระตุกครับตัวนี้ แบตสิบเอ็ดแอมป์ เมื่อคืน test มันมันอ่อนมาก ไฟต่ำครับห้าร้อยวัตต์ ไฟสูงครับ ไฟอยู่ร้อยเจ็ดโวลต์ร้อยห้าโวลต์กระตุกนะครับ ไปดูพันห้าร้อยวัตต์กันครับพันห้าร้อยวัตต์ไฟสูงครับ ตัวนี้ ที อาร์ ห้าตัวรวมไดครับ ประมาณนี้นะครับ แบตเล็กครับลูกนี้